อ่านักเรียนนะครับวันนี้สวัสดีครับ เอานักเรียนวันนี้นะครับถือเป็นการวอร์มนะครับก่อนสอบกลางภาคนะครับ เรามีโอกาสฝึกซ้อมกันสองครั้งนะครับเรียนนะ วันนี้นะครับ นักเรียนนะครับเช็ดเครื่องมือนะครับเอาผ้าสะอาดๆนะครับเช็ดไม้ทีไม้เซ็ตเช็ด เช็ดกระดานเขียนแบบของเราให้สะอาดก่อนนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนแปะกระดาษลงไป ที่ กระดานของเรานะครับนักเรียนนะครับ นะสองสี่มุมให้กระดาษตั้งฉากเหมือนเดิมทุกครั้งนักเรียนครับ เสร็จแล้วตีกรอบหนึ่งเส้นโดยรอบนะครับ ให้เส้นคมชัดนะครับเส้นกรอบกระดาษนะครับตีช่อง เขียนชื่อโรงเรียนชื่อเลขที่ชั้นเราเหมือนทุกครั้งนักเรียนครับนะ เริ่มต้น นักเรียนนะครับ ใช้ดินสอขีดเส้นล่างเบาๆกันนะครับเรียนนะ ด้วยน้ำหนักนะครับเบาๆเส้นล่างนักเรียนนะ นะครับเบาๆนะครับนะ เสร็จแล้ว ลากเส้นตั้งฉากนะครับ ตัดเส้นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเส้นนะ นะครับ เสร็จแล้ว เอาไม้สามสิบองศาวางตรงกลางกระบาดนะนักเรียนนะ ลากเส้นสามสิบองศาด้านขวาเอาไปก่อน นะครับเสร็จแล้วลากเส้นสามสิบองศาด้านซ้ายมือ ตัดตรงเส้นกลางกระบาดนะครับ นะครับ เหมือนเดิมครับนักเรียนครูให้ขนาดนะ แนวตั้งห้าเซนติเมตรเหมือนครั้งที่แล้วนะครับเรียนนะห้าเซนติเมตรนะครับจำได้ จำได้หรือเปล่าครับห้าเซนติเมตรนะครับ ห้าเซนติเมตรจุดไว้นะครับนะ ด้านซ้ายมือแปดเซนติเมตร แปดเซนติเมตรนะครับ ด้านขวามือเท่าไหร่ลูก สิบ สิบสองเซนติเมตรใช่ไหมครับคราวนี้เราเขียนไว้สิบสองเซนติเมตรเอาจุดไว้สิบสองเซนติเมตรจุดนะครับเรียนนะ เอานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลากเส้นตั้งฉากตรงนี้ก่อน ขึ้นไปนะครับ น้ำหนักเส้นเบาๆเหมือนทุกครั้งนักเรียนครับนะ สิบสาวาง ลากเส้นสามสิบองศาด้านซ้ายมือออกไปนะครับเรียน ก็จะรูปสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า เอา ลากตรงนี้ขึ้นไปก่อนเอานะครับ ลากเส้นเก้าสิบองศาขึ้นไป นักเรียนดูนะครับ เส้นตั้งฉากต้องขนานกันทุกเส้นนักเรียนนะครับนะไม้เส้นตั้งอยู่บนไม้ที หัวไม้ทีเกาะขอบโต๊ะซ้ายมือไว้ทุกครั้งนะครับนักเรียนนะไม้เส้นตั้งบนไม้ที เส้น มันก็จะแนวดิ่งเก้าสิบองศาทุกเส้นนะครับเรียน เอานักเรียนดูเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตรงเส้นกากบาทที่มีนะครับเรียนก็ลากเส้นสามสิบองศาออกไป นะ ลากเส้นน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับลากออกไปนะครับ อ้าว นะครับ มันมาตัด กากบาทกับเส้นแนวดิ่งตรงนี้นักเรียนก็พลิกไม่ใช่สามสิบองศาขึ้นกลับมา ลากเส้นสามสิบองศานะครับ อ่ะ นะครับ ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมเหมือนครั้งที่แล้วนะครับเรียนนะ เสร็จแล้ววันนี้ครูจะให้นะครับ เพิ่มเส้นนะครับ นะ เป็นภาพเก้าอี้นะครับเรียนนะ ก็วัดจากมุมนี้ลงมานะครับ ความหนาของพื้นเก้าอี้นะครับครึ่งเซนติเมตร เรียนนะ ลากเส้นสามสิบองศาออกไป หัวไม้ทีเกาะขอบด้านซ้ายมือแนบสนิทนะครับไม่ใช่ตั้งบนไม้ที ลากเส้นสามสิบองศาออกไปทางด้าน ขวานะครับ พลิกไม้เส้นออกไป ด้านซ้ายก็ลากเส้นสามสิบองศาออกไป ถ้า นักเรียน นะครับ ใช้เครื่องมือถูกต้องเส้นมันจะขนานกันนะครับจะขนานกันนะครับนี่นะ เราได้พื้นนะครับหนา พื้นเก้าอี้หนาครึ่งเซนติเมตรแล้วต่อไปได้วัดขานะครับเนี่ยนะ ตรงนี้ นักเรียนวัดจาก กากบาทนี้เข้ามาหนึ่งเซนติเมตรจุดไว้นะครับเรียนนะ หนึ่งเซนจุดไว้นะครับ ตรงนี้วัดเข้ามา จากเส้นนี้เข้าไปหนึ่งเซนติเมตรจุดไว้นะครับเรียนอ่า เสร็จแล้วลากเส้น นะครับตั้งฉากตั้งฉากจุดไว้ตรงหนึ่งเซนติเมตร ลากขึ้นมานะครับถึงเส้นนี้นะครับเรียนนะ น้ำหนักเส้นน้ำหนักเส้นเบาๆกันนะครับเรียนนะ ครับนะครับ เสร็จแล้วพลิกนะครับให้เส้นสามสิบองศาออกมา ขีดเส้นสามสิบองศาออกไป ก็จะได้รูปร่างของเก้าอี้นะครับเรียนนะนะครับเสร็จแล้ว เราได้รูปร่างที่งานจริงแล้วนะครับเรียนเราก็ลบนะครับเส้นที่เรา มามันยาวเกินนะครับเรียนนะเส้นที่เราไม่ใช้เอาไปก่อนนะครับเรียนนะ นะครับ เส้นที่เราไม่ใช้ลบออกให้เกลี้ยงนะครับเรียนนะ นะเส้นนี้เราไม่ใช้เราก็ลบออกไปนะครับ นะ นะยาวเกินลบลบออกไปก่อนนี่นะครับให้มันเหมาะสมนะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะเขียน เส้นบอกขนาดผิดนะครับเรียนนะหลายคนเขียนผิดนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับเรียนนะ อ่ะ นะครับเราลบเส้น ที่เรา นะ ไม่เกี่ยวข้องกับภาพเราออกไปให้หมดนะครับเรียน เสร็จแล้วลงเส้นหนักนะครับเรียนนะพับเส้นนะครับ เส้นจริง อ่ะนะครับครูเริ่มเส้นแนวดิ่งด้านซ้ายมือสุดก่อนนะครับ ระยะห่างจากเส้นขอบงานนี้ถึงถึงเส้นแสดงระยะประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับกำลังสวยนะครับเรียนนะ ประมาณหนึ่งซมนะครับเรียน อ่ะนะครับได้แล้ว อันนี้ก็ เส้นจริงนะครับ มันไม่เข้มแล้วก็ลงสองครั้ง นะครับ อันนี้เป็นบอก ในวัตถุ อ่ะนะครับ เส้นขอบวัตถุ อ่ะครูให้เข้มครูก็ลงสองครั้งนะครับอันนี้เส้นระยะ ความหนาของขาเก้าอี้หนึ่งสองหนึ่งสมอนะครับเรียนนะ หักยาวเกินไป ครูจะไล่ไป ทีละเส้นครับเอาเส้นแนวดิ่งนะครับ ให้หมดก่อนนะนี่นะครับนะ บอกขนาดนะ อ่ะเส้นแนวดิ่งหมดนะครับต่อไปเส้นเอาเส้น สามสิบองศาด้านซ้ายมือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ครูเริ่มเส้นนี้เส้นถึงต้องมาถึงตรงนี้ อย่าลืมเช็คของแม่ทีทุกครั้งนะครับเรียนนะ อืมใส่ต่อ ครูจะไล่จากซ้ายมาขวานะครับเรียนนะ อย่าลืมเช็คผมวิธีนะครับวิธีต้องเกาะขอบตัวซ้ายมือไว้เสมอนะครับเรียนนะ อืมใส่เขาหัก นะครับ ต่อไปก็ เส้นตามองศาทางซ้ายมือนะเรียนนะครับ ตรงนี้ครูจะลืมอยู่เรื่อย เส้น แสดงแนว วัตถุเส้นแสดงระยะ คมเข้มเหมือนกันนักเรียนแต่น้ำหนักเบา กว่าเส้นขอบวัตถุนักเรียนครับนะทุกทุกครั้งนะครับ จะให้หนักเข้มก็ลงทับสองครั้งนะครับเนี่ยนะ มันก็จะเข้มกว่าเส้น แสดง ขอบงานแสดงระยะนะครับเนี่ยนะ นะครับเรียน เราก็จะได้เส้นนะ คาบเก้าอี้นะครับเตี้ย นะครับ เสร็จแล้วใส่หัวลูกศรนั่นเองครับนะ หัวลูกศรเรียวแหลมเล็กแหลม วิ่งมาแตะที่เส้นแสดงแนวเส้นนี้คือเส้นแสดงแนววัตถุนะครับเรียน เส้นนี้คือเส้นบอกขนาดหรือบอกระยะนะครับเรียนนะ ปลายลูกศรวิ่งไปแตะที่เส้นแสดงแนววัตถุพอดีนะครับเรียนนะ นะครับ ช่องแคบมาแล้วเนี่ยนะครับก็อันนี้ เรียนนะครับหัวศรเรียวเล็กแหลมวิ่งไปแตะที่เส้นนะครับเรียนไม่ทะลุออกไปนอกเส้นแสดงแนววัตถุนะครับ วิ่งไปแตะที่เส้นแสดงแนววัตถุพอดีนะเรียนนะครับนะ นะครับเสร็จแล้วใส่ ขนาดนะครับใส่ระยะ ตรงนี้ นะครับ จาก ขาตรงนี้ถึง ด้านบนสุดนี้นะครับห้าซมนะเนี่ยครับ วัดนี้เราวัดจากตรงนี้ลงมาตรงนี้ครึ่งเซนนะครับ ศูนย์จุดห้า ซม ศูนย์จุดห้า ซมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเหลือ สี่จุดห้า ซม ซมนะครับ ขาตรงนี้หนึ่งซมนะครับเรียนนะ หนึ่งเซนติเมตร อ้าวครูใส่ลูกศรนี้นะครับเขียนไม่พอครูนะครับ หนึ่งซมนะ ตรงนี้ก็ เหมือนกันนะครับเรียนนะ ตรงช่วงกลางนี้นะครับหนึ่งซม ตรงนี้สิบสองเซนเราหักออกไปสองเซนก็เหลือสิบเซนนะครับสิบซม ด้านบนนี้แปดซมนะครับ ความกว้างของพื้นเก้าอี้นะครับแปดซม ความยาวของพื้นเก้าอี้สิบสองซมนะครับ ตรงนี้แปดซม นะครับ ความกว้างของขา ความยาวของขาแปดซมนะครับ ความสูงนะครับ ก็ สี่จุดห้า ซม ความหนาของพื้นนะครับ ศูนย์จุดห้า นักเรียนนะครับนะ ก็เสร็จนะครับเรียนนะ เส้นต้องคมชัดนะครับไม่ขาดไม่แหว่งไม่เกินออกไปนอกนะครับเรียนนะ เส้นต้องวิ่งมาแตะชนกันพอดีนะครับ หัวลูกศรเรียวแหลมเล็กวิ่งมาชนแตะกันพอดีนะครับไม่หลบกันนะครับเรียนนะวิ่งชนชนกันพอดีนะ นะครับวันนี้เอาภาพไอโซเมตริกภาพเก้าอี้นะครับเรียนนะ